คหปติชาดก ชาดกว่าด้วย การทวงในเวลาที่ยังไม่ถึงกำหนด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้กระสันอยากจะลาสิกขาผู้หนึ่ง พระองค์จึงตรัสว่าขึ้นชื่อว่ามาตุคาม ดูแลไม่ไหว ทำความชั่วเข้าแล้ว ย่อมลวงสามีด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลคหบดี แคว้นกาสี ครั้นเจริญวัยได้ครองฆราวาส ภรรยาของพระโพธิสัตว์นั้น เป็นหญิงทุศีล ประพฤติอนาจารกับผู้ใหญ่บ้าน พระโพธิสัตว์ทราบระแคะระคาย จึงเที่ยวสืบดู ในครั้งนั้นระหว่างฤดูฝน ข้าวในนาที่ปลูกไว้ยังไม่แก่ ชาวบ้านชาวเมืองก็เกิดความอดอยาก เมื่อถึงเวลาที่ข้าวกล้าตั้งท้อง ชาวบ้านทั้งหมดร่วมใจกัน ยืมโคแก่ตัวหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านมาบริโภคเนื้อ โดยสัญญาว่าจากนี้ไป2 เดือน เราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจักให้ข้าวเปลือกคืนแก่ผู้ใหญ่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านคอยหาโอกาสในเวลาที่พระโพธิสัตว์ออกไปข้างนอก จึงเข้าไปยังเรือนของพระโพธิสัตว์ เพื่อไปหานางผู้เป็นชู้ ในขณะที่คนทั้งสองกำลังนอนอย่างเป็นสุขนั่นเอง พระโพธิสัตว์ก็กลับเข้าทางประตูหลังบ้าน หญิงผู้เป็นภรรยานั้นหันหน้ามาทางประตูบ้านด้านหลังพอดี เห็นพระโพธิสัตว์แต่ไม่ชัด จึงคิดว่านั่นใครกันหนอเข้ามาในบ้านของเราได้อย่างไร จึงยืนมองดูที่ธรณีประตู เมื่อเห็นชัดเจนแล้ว ก็รู้ว่าเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเอง จึงได้รีบบอกแก่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกกลัวจนตัวสั่น กระวนกระวาย ไม่รู้จักทำอย่างไร หญิงนั้นจึงบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า ท่านไม่ต้องกลัว ฉันมีอุบายอย่างหนึ่ง พวกเรายืมโคของท่านมาบริโภคเนื้อ ท่านจงทำเป็นว่ามาทวงเรียกค่าเนื้อจากฉันเถิด ฉันจะขึ้นไปยังฉางข้าว ยืนอยู่ที่ประตูฉาง แล้วบอกท่านว่า ข้าวเปลือกไม่มี ขอให้ท่านยืนอยู่กลางเรือน แล้วทวงบ่อยๆว่า พวกเด็กๆในเรือนของเราหิว ท่านจงให้ค่าเนื้อเถิด ว่าแล้ว นางก็ขึ้นไปยังฉางข้าว นั่งที่ประตูฉาง ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่ที่กลางเรือน ก็ร้องว่า จงให้ค่าเนื้อแก่เราเถิด เด็กๆที่บ้านของเรา หิวข้าวแล้ว นางนั่งอยู่ที่ประตูฉาง แล้วพูดว่า ในฉางไม่มีข้าวเปลือก เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว เราจึงจะให้ท่าน ท่านกลับไปก่อนเถิด พระโพธิสัตว์เข้าไปยังเรือน เห็นกิริยาอาการของคนทั้งสอง ก็รู้ได้ว่า นั่นคงเป็นอุบายของหญิงชั่วภรรยาตน จึงเรียกผู้ใหญ่บ้านมาพูดว่า ท่านผู้ใหญ่ขอรับ พวกเราได้บริโภคเนื้อโคแก่ของท่าน ก็บริโภคโดยสัญญาว่า จากนี้ไป2 เดือน เราจึงจักให้ข้าวเปลือก เพื่อเป็นค่าตอบแทนคืน ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยนะท่าน เพราะเหตุอันใด ท่านจึงมาทวงถามในเวลานี้ ท่านมิได้มาด้วยเหตุนี้ น่าจะมาด้วยเหตุอื่นกระมัง เราไม่ชอบใจกิริยาของท่านเลย แม้หญิงนี้ก็เลวทรามเหลือหลาย รู้ว่าในฉางไม่มีข้าวเปลือก ก็ยังขึ้นไปบนฉาง บอกว่าข้าวเปลือกไม่มี แม้ท่านก็ทวงว่าจงให้เราเถิด เราไม่ชอบการกระทำของท่านทั้งสอง กรรมนี้จะไม่เกิดแก่เรา เราไม่ชอบใจ หญิงคนนี้ลงไปในฉางข้าวแล้วพูดว่า เรายังใช้หนี้ให้ไม่ได้ ในเวลาที่ยังไม่ถึงกำหนดสัญญา กรรมทั้งสองนั้นไม่ชอบใจเราเสียเลย เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวซ้ำซากอยู่อย่างนี้ จึงจิกผมผู้ใหญ่บ้าน กระชากให้ล้มลงท่ามกลางเรือน แล้วด่าว่าด้วยคำ เป็นต้นว่า เจ้าทำร้ายของที่คนอื่นรักษาหวงแหน โดยถือว่าตนเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วทุบตีผู้ใหญ่บ้านนั้น จนบอบช้ำ จับคอไสออกจากเรือนไป แล้วคว้าผมหญิงชั่วร้ายนั้น ให้ลงมาจากฉาง ตบตี ขู่ว่า หากเจ้าทำเช่นนี้อีก จักได้รู้กัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่กล้ามองดูเรือนนั้นอีก แม้หญิงชั่วก็ไม่อาจประพฤตินอกใจสามีอีกเลย พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม ทรงประชุมชาดก เมื่อจบสัจธรรม ภิกษุกระสันผู้นั้น ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล คหบดีผู้ลงโทษผู้ใหญ่บ้าน ก็คือเราตถาคต ฉะนี้แล ท่านทั้งหลาย การซื่อสัตย์ต่อภรรยาสามีของตน นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนั้นแล้ว การให้เกียรติต่อหน้าและลับหลัง สามีภรรยาของตน ก็เป็นสิ่งประเสริฐที่เราท่านควรทำ